องค์กรของเรามุ่งเน้นสร้างบุคลากรที่สร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพ โดยตั้งใจที่จะดึงดูดบุคคลที่มีบุคลิกภาพดี ภายในองค์กรเราจึงเต็มไปด้วยบุคคลที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ពេលជ្រូបាត់ខោក្នុងផឹកតិចសោះអស់100កំប៉ុងចង់ដេកផ្ទះឬចង់ដេកមុងមើលមុខអីឬមួយចង់កង
เรามีสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้พัฒนาทักษะและก็ศักยภาพของบุคลากร ทำให้บุคลากรของเราสามารถเติบโตไปได้อย่างก้าวหน้าและมั่นคง
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้บอยมึงไม่เข้าไอ้สัส
มึงก็แป๊บนึงดิเฮียเนี่ยตามกูมาดิ
ก็ จำตัวละครได้ไหมว่าเล่นอะไร
ทุกคนในทีมมีความร่วมมือกันเป็นอย่างดี มีการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ทำให้ผลงานที่ออกมามีความโดดเด่น และก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพที่โดดเด่นและตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบถ้วน
ให้มาเปิดเช็คไฟ
ก็เขาบีบมาว่าให้
ไม่มึงเก่งมากมึงก็มาทำแทนกู
เอาอีดอก
ไม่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 เกี่ยว
ขอคัดก่อนแป๊บนึง นอกจากนี้องค์กรของเรายังใส่ใจเรื่อง work life balance เราต้องการให้พนักงานของเราทุกคนทำงานได้อย่างสมดุล มีประสิทธิภาพ และยังมีเวลาว่างในการดูแลครอบครัว และก็ใส่ใจความเป็นตัวเองได้ self care self love ไปพร้อมๆกัน ฮัลโหลครับ อ๋อ อยู่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ ว่าแต่ โรงพยาบาลมี Wi-Fi ไหม ด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาบุคลากรของเรา ให้เติบโตประสบความสำเร็จ ได้อย่างยั่งยืน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราสร้างอนาคตที่ดีและยั่งยืนไปด้วยกัน ครับ